หมอสอง
อ๋อ ตอนนี้ก็
มองตรงลูกมองตรง
อ๋อโอเค ตอนนี้ก็ เอ่อ เฟรนช์ฟรายโสดค่ะ สถานะของเฟร้นช์ฟรายก็ขอตอบในมุมของ ของตัวเองเนาะ
อ่าของเราของเรา
ใช่ ก็เน้นย้ำว่าตัวเองโสดค่ะ
อืมที่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันเราไปคบกันตอนไหนพี่ย้อนขอย้อนไปนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ย้อนไปเหมือนตามที่เคยให้สัมภาษณ์ในรายการอะค่ะ
อืม
ประมาณปีกว่านิด ๆ เกือบจะ สอง ปีค่ะ
อืมแต่ว่าเหตุผลหลักๆรอบนี้ที่เราขอหยุดความสัมพันธ์กันมันมันเพราะอะไรในมุมของ
เอาในมุมของตัวเราเอง
ในมุมของเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติเลยค่ะ
เรานะ ที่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 เออ อืม
อย่างเดียวเลย ซึ่งก็มีการคุย พูดคุยกันแล้วค่ะ แล้วก็ตัดสินใจค่ะ
เราตัดสินใจนานไหมตอนตอนช่วงนั้นอะไร
อืม ตัดสินใจนานไหม ก็สักระยะหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่งค่ะ สักสักพักหนึ่งค่ะ
พูดดังนิดนึงนะ
สักพักหนึ่งค่ะใช่
อืม
ค่ะ
คือก่อนหน้านั้นฉันงาม
คือให้หนูมองตรงใช่ไหมคะ
หนูมองตรง
มองตรง
อ๋อ
เออเวลาถามอย่าเพิ่ง
โอเค อ๋อ โอเค มองตรง พูดดังขึ้นนิดหนึ่ง
เออ
โอเคค่ะ
เอออ่ะต่อลูกต่ออ่ะ
โอเค โอเคค่ะ ก็ เอ่อ มีการพูดคุยกัน ตัดสินใจสักพักหนึ่งค่ะ
จริงๆความรักก่อนหน้านั้นมันดีมันสวยงามมากขนาดไหน
อืม เป็นช่วงเวลาดี ๆ ค่ะ ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ ยังคงปรารถนาดีเหมือนเดิม ซัปพอร์ตเหมือนเดิมค่ะ
แต่ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามหรือว่าคนอื่นเข้ามา
เอ่อ ขอตอบในมุมของเฟร้นช์ฟรายอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่ ไม่ได้มีประเด็นตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของเฟร้นช์ฟรายก็ไม่ได้มีใคร คบใครก็รักจริง รักเดียวใจเดียวค่ะ
อันนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปว่าเราห่างกันมานานแล้วหรือ
เอ่อ สักระยะหนึ่งค่ะ ระยะหนึ่งค่ะ
ตอนนี้หัวใจมันเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวเราแข็งแรงมากขึ้น
ตอนนี้ เอ่อ ใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกวันเลยค่ะ ทำงานทุกวัน แล้วก็มีความสุขนะคะกับทุกๆวัน
ตอนนี้เราโอ อืมถามว่าแบบเราโอเคไหมหมายถึงว่ามันมันดีขึ้นหรือยังสำหรับตัวเราเอง
อืม คือถ้าเกิดจะถามว่าดีขึ้นไหม เฟร้นช์ฟรายมองว่าตอนนั้นที่ตัดสินใจอะค่ะ ผ่านการคิดแล้วก็ใช้สติมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เหตุใช้ผล เพราะฉะนั้นความเสียใจก็แน่นอนก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าตอนนี้ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เสียใจมากค่ะ
ถึงขั้น hurt ไหม
จริงๆกับความรักครั้งเนี้ยเราทุ่มขนาดไหนเป็นฝ่าย
เอ่อ ในทุก ๆ ความสัมพันธ์ก็เต็มที่ค่ะ กับทุกความสัมพันธ์ค่ะ
hurt ไหมคะตอนนั้นที่ที่เรา
แล้ว
อืม ก็มีเสียใจบ้างค่ะ ช่วงหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นชีวิตปกติเวลาเรามีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ปก ก็ปกติ แต่ว่าเหมือนที่บอกไปว่าทุกอย่างคือเราใช้สติของเรา ใช้เหตุและผลของเรา แล้วก็พูดคุยกันค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยค่ะ
มันทำให้มุมมองความรักของเราเปลี่ยนไปไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะ รักใครก็รักจริงเต็มที่ค่ะ ใช่ ไม่เปลี่ยนค่ะ
แล้วความสัมพันธ์เรายังแบบสามารถเป็นพี่น้องกันได้เหมือนเดิม
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีซัปพอร์ตเต็มที่ค่ะ
ตอนนี้ก็
ปรารถนาดีเหมือนเดิมค่ะ
เปิดให้แบบหนุ่มๆเข้ามาต่อคิวเหมือนเดิม
ก็ สถานะตอนนี้คือโสด อย่างงี้ดีกว่า สเตตเมนต์ ตอนนี้คือหมายถึงสถานะตอนนี้นะคะ คือโสด สเตตัส ตอนนี้คือโสดค่ะ
ยัง
แสดงว่าแบบว่าถ้าหนุ่มๆ จะเข้ามาขายขนมจีบตอนนี้เราก็ยังพร้อมเปิดใจไหม
เป็น เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้
อ่า
อาจจะไม่ได้รีบขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้ priority ของชีวิตเฟร้นช์ฟรายคือเรื่องงาน ครอบครัวค่ะ แล้วก็เรื่องของความรัก
อ่ะ
เป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่า <chuckles>
ขอขอเบรกไว้ก่อนแต่ว่าคือเข้ามาเรียนรู้ได้แต่ยังไม่มีสถานะ
ใช่ ๆเป็นเพื่อนกันรู้จักกันใช่
อ่า
เป็นเพื่อนกัน รู้จักกันค่ะ ไม่ ไม่รีบค่ะ ไม่รีบเลยค่ะ
มันมันทำให้เราเข็ดเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อ ไม่ ๆ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่เลย
ทำให้เราหรือว่ามุมมองของเรามันมันกลายเป็นเปลี่ยนไปไหมหรือว่ามีข้อจำกัดมากขึ้น
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะไม่ค่ะ ไม่มีข้อจำกัดเลย เหมือนเดิม รักใครก็รักจริงรักเดียวค่ะ แล้วก็ทุ่มให้เต็มที่กับทุกความสัมพันธ์ค่ะ
โอเค